ปัญหาของคนพูดไม่รู้เรื่อง บางครั้งมาจากการที่เวลาคนถามอะไรแล้วไม่ได้ตอบอย่างนั้น ก็เลยพูดวนไปวนมาน้ำเยอะนู่นนี่นั่น ประเด็นก็คือคุณต้องฟังว่าคนถามเขาถามอะไร และให้เราตอบคำถามที่เขาอยากฟังก่อนเป็นประโยคแรกๆนะคะ ไม่ใช่ใส่รายละเอียดเพิ่มที่มาอธิบายอะไรไม่รู้ เขารอฟังคำตอบอยู่ เช่น ถ้าเขาถามว่าเออคุณเอครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับ แล้วเราตอบว่าอ๋อห้องน้ำนะครับเออเดี๋ยวคุณผู้หญิงเดินออกไปทางขวามือนะครับ แล้วคุณผู้หญิงเลี้ยวขวา คุณผู้หญิงเลี้ยวขวาไปนะครับ คุณผู้หญิงจะมองไปทางซ้าย คุณผู้หญิงจะเห็น chandelier นะครับ chandelier อันเนี้ยเจ้าของโรงแรมเนี่ยสั่งมาจากอิตาลีเลยนะครับ ได้ข่าวว่าราคาเป็นล้านเลย หลังจาก chandelier นะครับ คุณผู้หญิงเดินตรงไป ยังเดินตรงไปอยู่นะครับ คุณผู้หญิงมองไปทางขวามือ ขวามือนะครับเป็นห้องประชุมใหม่ล่าสุด สามารถแบ่ง partition ได้ออกเป็น สี่ ห้องเลยนะครับ นี่คือคำพูดที่คนฟังไม่ได้อยากจะฟังและเขาไม่ต้องการจะรู้ ตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะรู้คือห้องน้ำไปทางไหน เพราะฉะนั้นคนอยากรู้อะไรให้เราตอบคำถามที่เขาอยากรู้ก่อน แต่หลายคนปัญหาก็คือคุณพูดเยอะเกินไปให้รายละเอียดมากจนเกินไปและข้อมูลพวกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เลยในฐานะคนฟัง เพราะฉะนั้นเคล็ดลับก็คือเขาถามอะไรตอบคำนั้นก่อนเป็นประโยคแรกเท่านี้แหละค่ะ